Honda City ก็ตามชื่อเลยเป็น City รถ City Car สไตล์คนเมือง และที่สำคัญเลยนะ ประหยัดน้ำมันมาก แล้วใครๆก็ตามหากันแน่นอน แล้วดีไซน์สวยมากๆ อย่างนี้เลยยันนี้ที่ได้มาเนี่ยเป็นรถยนต์สีขาวสวยมากๆ เดี๋ยวมาดูบอดี้กันค่ะ บอดี้สวยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตาไฟที่โฉบเฉี่ยว แล้วก็เรื่องของในส่วนของชุดสเกิร์ตแต่งรอบคัน สวยจัด ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดี แต่ที่สำคัญเลยคือสวย แล้วก็ใครที่ต้องการออกรถนะ ใครที่ทำงานเงินเดือน11,000 11,000อย่างเงี้ย ออกคนเดียวง่ายๆ ไม่ต้องใช้คนค้ำเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาศึกษาดูข้างในดีกว่าว่ามันจะสวยกันสักแค่ไหน แต่บอกเลยนะว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เอาละค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับภายในห้องโดยสาร โอ้โห สังเกตอะไรไหม คือเตะตึ้งตาก่อนเลยคือข้างบนเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยพุ่มยังไม่ได้เอาออกเลยอ่ะ คุณพระเซอร์ไพรส์มากนะ รถยนต์คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าความใหม่ความอะไรเนี่ยเขาได้อยู่นะ เจ้าของเก่าดูแลรักษากันอย่างดี วิ่งแค่ 70,000 กิโลเอง ใช้ได้ เปิดเครื่องมาแล้วก็นิ่ม โอ้โห เสียงแบบ สนิทดีมากเลย คุณพี่คะ ใครอยากได้รถที่ใช้งานกันยาวๆ ไม่จุกจิกเนี่ย นี่แหละถูกต้อง แล้วด้วยฟังก์ชัน ออปชันเอง standard พื้นฐานมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเทป FM AM แผงแอร์แยกต่างหากเกียร์ออโต้ และที่สำคัญคือได้เบาะแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเบาะผ้า ข้อดีของเบาะผ้าคือไม่ดูดซับความร้อนและทำความสะอาดง่ายๆ แบบนี้เป็นต้น แล้วก็เดี๋ยวมาลัดเลาะดีกว่า โอ้โอเค คันนี้มี book service มาให้ด้วยนะจ๊ะ ใหม่ไม่ใหม่ล่ะ เป็นยังไง คุณพี่คะ จะใหม่ไม่ใหม่เนี่ย เราดูกันที่ปีอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมาดูที่ความสวยและคุณภาพของรถยนต์กันซะก่อน อย่างนี้ ยังคงสตาร์ทรถอยู่นะคะ เปิดเครื่องมาอย่างนี้เลย รถยนต์เดิมๆค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ตามฉบับคนเมืองสุดๆ บอกเลยว่าเป็นเครื่องที่กำลังพอดีเลย ไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็อีกทั้งยังจะประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะคันนี้ ที่สำคัญเลยรับประกันหลังการขายนานสูงสุด 2 ปี ถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนก็คงอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของค่าตัวน้องเขาแล้วใช่ไหมคะสำหรับค่าตัวน้องเขาคันนี้อยู่ที่ 200,000 นิดๆเท่านั้นเอง ใครที่อยากตัดสนงบนี้สุทธิแล้วนะคะ หรือว่าใครที่กำลังต้องการผ่อนเป็นงวดๆเนี่ย 5,000 ตลอดสัญญาค่ะ ย้ำนะคะ ตลอดสัญญาได้รถสวยๆแบบนี้ไปครองเลยค่ะ เงินเดือน 11,000 11,000 11,000 ขึ้นไปนี่แหละ สเปคดีออกรถง่ายๆ มาที่นี่เลยค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ พร้อมที่จะพาคุณได้รถไปใช้งานเพิ่มความสะดวกสบายให้ชีวิตถูกไหมคันนี้เลยค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ